โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ศึกษาและพิจารณาแนวทางก่อนตัดสินใจ ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเป็นของคุณ หากแนวทางผิดพลาดประการใด โปรดติดตามงวดต่อไป
แนวทางหวยหุ้นประจำวันนี้ แนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เลขวิ่งรูดวันนี้ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดวันนี้เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ด แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หก สอง เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้สอง หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง แนวทางหวยหุ้นห้างเสงเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม สอง เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้สาม แปด สาม ศูนย์ แปด สามแนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้ห้า สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า แนวทางหวยหุ้นไทยเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้สาม เจ็ด สาม สอง เจ็ด ห้า ติดตามกันได้เลยแล้วกันนะครับกับเพจหวยหุ้นรายวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ